แปลกแต่จริง ขึ้นทุกที โลกมันร้อนเผา
คุณผู้ชมค่ะเก็บมาฝากวันนี้ค่ะทรายพามาอยู่ที่นี่เลยนะคะถ้ำภูผาเพชรค่ะอยู่ในพื้นที่ของตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะที่นี่นะคะเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยติดอันดับที่ 4 ของโลกด้วยนะคะมีเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ค่ะพื้นที่กว้างขวางมีความงดงามของหินงอกหินย้อยที่นี่ค่อนข้างจะสวยงามเป็นที่เลื่องชื่อลือชาทีเดียวนะคะวันนี้จะพาไปชมกันค่ะว่าบรรยากาศภายในถ้ำภูผาเพชรแห่งนี้จะงดงามอลังการตระการตาขนาดไหนค่ะ
วันยิ่งเปลี่ยนยิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนใจไม่ว่าหันไม่ว่ามองไปที่ใด มีแต่คนมีแต่คนมีปัญหาทางใจก็ลองดูสิ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนู่นเนี่ยโนน
จะเอายังไง
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
เอาใจไม่ทัน
ผู้คนเริ่มเรือนขึ้นทุกวันโวยนี่มันเกิดอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นบนโลกของฉัน
ทะเลสีฟ้าอากาศยามเช้าก่อนเมฆสีขาวแต่ในตอนนี้คุณร้อนหรือเปล่าหรือว่าคุณหนาว
เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปทุกคนก็เปลี่ยนใจมนุษย์ไม่ปลอดภัยแค่อยากจะเตือนไว้ว่า
แปลกแต่จริง ขึ้นทุกที โลกมันร้อนเผาขึ้นไปทุก
คุณคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าปากถ้ำภูผาเพชรแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ผ่านทางเดิน ซึ่งเป็นบันไดขึ้นมาตรงนี้ 342 ขั้น ด้วยความแข็งแรงของร่างกายดิฉันนะคะ
มันร้อนเผาขึ้น
สามารถขึ้นมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
ประดับสายลี
โวยวายเป็นฟืนเป็นไฟความจริงข้างในมันร้อนยิ่งกว่า
ทุเรียนละมุดลำไยถ้ากินมากไปก็ร้อนข้างในป่า
แต่อย่าไปร้อนใจแค่ร้อนในไปตามอากาศ
ถ้าหากใจร้อนไปสติจะพังระวังลำบาก
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังสุขภาพจิตไว้ให้ด
ระวังจะร้อนใจอันตรายอันตรายกว่าการเป็นร้อนใน
ี อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังสุขภาพจิตไว้ให้ดีด
ระวังจะร้อนใจอันตรายอันตรายกว่าการเป็นร้อนใน
ี บนกันว่าร้ อนจริงๆแล้วคนน่ะร้อนยิ่งกว่าที่บอกว่าโลกร้อนที่จริงแล้วใจคนร้อนยิ่งกว่าบ่นกันว่าร้อนจริงๆแล้วคนน่ะร้อนยิ่งกว่าที่บอกว่าโลกร้อนที่จริงแล้วใจคนร้อนยิ่งกว่า
แปลกแต่จริง ขึ้นทุกที โลกมันร้อนเผาขึ้นไปทุกปี อยากให้เธอเย็นลงเย็นลงไปก็รับประดับสไตลี แปลกแต่จริง
ถ้ำภูผาเพชรนะครับค้นพบในปีพ.ศ. 2534 โดยพระธุดงค์ที่ชื่ออาจารย์แปลง แกมาธุดงค์ผ่านมาทางนี้ แล้วก็แกมานั่งสมาธิอยู่ข้างล่างครับ ว่า แกเห็นในนิมิตของแกว่ามีถ้ำใหญ่อยู่บนภูเขาตรงนี้ แกก็เลยชักชวนชาวบ้านมาค้นหากัน ปี 40 ชาวบ้านก็เลยยกให้อบต.ปามพัฒนาของเราเข้ามาดูแล ก็หลังจากนั้นก็ปี 41 ก็เปิดการท่องเที่ยวแบบ เป็นทางการ ในช่วงปี 41 แล้วก็ปี 40 ก็ได้เจาะประตูช่องทางเข้าใหม่ด้วย ครับเพราะว่าทางเดิมที่เจอจริงๆคือจะต้องลอดต้องคลานลำบากหน่อย จุดเด่นๆก็ประมาณ 20 ห้องข้างใน เราก็จะเป็นจุดที่จะมีมัคคุเทศก์ไปแนะนำนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะมีการแนะนำให้รู้ ได้ศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิด ของ พวกหินงอกหินย้อยด้วยนะครับก็มีที่เด่นๆจริงๆก็คือห้องโถงใหญ่ที่มีโดมศิลาเพชรตรงนั้นคือที่มาของถ้ำภูผาเพชรเลย แล้วก็ด้านหลังของถ้ำก็คือจะมีแสงเข้ามาจากข้างนอกเราเรียกว่าลานแสงมรกต ประมาณ
ไร ก็ร้องรำทำเพลงไปกับเพลงเรเก้ราสตาฟาไรเวิร์นเขาไรเคียกับวันนาเซเสมอภาคเท่าเทียมไม่ว่าจะไม่และยากจนก็ในชีวิตทุกคนเราต่อสู้และดิ้นรนก็ในโลกของเราวันนี้ทุกๆวินาทีล้วนแข่งแย่งและชิงดีกันในสิ่งที่ใช่ของตนทุกๆสิ่งไม่มีอะไรแน่แท้หรอกสัตว์ป่าธรรมชาติและต้นไม้นี่แหละเพื่อนแท้ I want to take some because the legislation You should know the herb is healing for the nation Rastafari was said this is time to celebration celebration โอ้ถึงโดดเดียวแต่เราก็ไม่เคยเดียวได้ถึงแม้ว่าความรักของคุณนะทำให้ผมนั้นเกือบตายก็ไม่เป็นไรผมจะลองดูอีกครั้งรักโลภโกรธหลงคงไม่ใช่เรื่องของฉันเรียกเป็นคำก่อนมารวมร้องเพลงเพื่อชีวิตลองมองโลกในมุมสูงมันทำให้คุณได้คิดเรื่องทุกที่ที่ติดอยู่หากคุณเปิดไปละวันละนิดทุกคนก็ทำได้ไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะคิดทำเพลงไปกับเพลงเรเก้ ราสตาฟาไรเวิร์คาลาเคียกันว่าจะเซเสมอภาคเท่าเทียมไม่ว่าจะมีและยากจนก็ในชีวิตคนต้องต่อสู้และดิ้นรนก่อนให้โลกของเราวันนี้ทุกๆวินาทีล้วนแข่งแย่งและชิงดีกันในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนทุกๆสิ่งไม่มีอะไรแน่แท้หรอกแต่สำหรับผมเรเก้ music นี่แหละเพื่อนแท้พลิกผันชีวิตขยับมาจับใหม่ฮิปฮอปและเรเก้คือหนทางที่เลือกไปเสริมสร้างความสุขจากคนบึงของจิตใจพอแต่พอกับที่กับชีวิตในเมืองใหญ่เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครโอ้ดูสิเพื่อนพี่น้องลำบากขัดสนต้องมีอยู่ทมไปไม่อยากได้ไม่อยากมีก็สบายแล้วโดนสักทีสองทีก็หายจะตายพักร้อนพักรบเรื่องสงครามสบางไม่ต้องสนหรอกว่าผมน่าจะเป็นนายจ้างหรือคุณจะเป็นลูกจ้างเติมพลังเพื่อดับจิตใจที่ฟุ้งซ่านทำลายกำแพงชนชั้นสีผิวหรือเชื้อชาติหันไปยิ้มฟันเหลืองๆให้กับคนข้างบ้านเติม
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ถ้ำภูผาเพชรนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างอีกนะคะ342ขั้นขึ้นมาก็342ขั้นก็ เบาๆนะคะไม่ได้หมดแรงอะไรกลับกันดีกว่าค่ะเก็บมาฝากวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันละนิดเพื่อพักจิตและก็กายหยาบชำระล้างจิตใจให้สะอาด